เป็นไดน้องล่ะ มีคนมาจัดหนักห้าสิบโลให้เจ้าบ่มานี่
บ่เอานะเอา
เอาข้าวมาห้าสิบโล
แม่นจัดหนักเลยบ่หนักบ่ห้าสิบโล
ก็หนักอยู่
อันนี้พี่น้องมีคนจัดหนักให้น้องเพิ่นห้าสิบโลเข้าพี่น้องเลยเนาะดีใจอยู่บ่
ดีใจ
โอ้ดีใจน้ำเด้อจุมไอ้ายมายินดีนะมาหยอกโนโหมวนเจ้าเนาะไผมาจัดหนักเข้าแท้เบ้าหยัง
บ่าวแอน
กับเบ้าหยัง
กับบ่าวจ่อย
บ่จ่อย
เอ้ยสุดยอดพี่น้องเนาะ
จูกันในหน้าได้บ่เห็นครับ
เอาสวัสดีน้องละ
สบายดีน้องล่ะ
สวัสดีเด้อ
อ่า
จุกเพื่อนนะ
จุกกันเพิ่นแน่น่ะ
เออ ยังไม่ได้สบายดีเนาะ
อืม
เอาสบายดีละ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สบายดี
สบายดีหลายเทื่อแท้
เอา
มันหลายกล้อง
เป็นอะไร มีคนเอาเข่าวมาให้เจ้าพ่อ
โดย
เป่าหนึ่งบ่ล่ะ
โดย
เอาแล้ว
เพิ่นชื่อว่าจังไดผู้เอามามันเอามาชื่อว่าจังได
เห็นในได้สิกินเมดบาทนี่
เออบ่จื่อ
บ่จื้อชื่อเพิ่นซ้ำ
อ่า
คนบลอเนาะ
อืม
คนหน้าตาแบบใด
หน้าตาแบบใดนะ
จื่ออยู่หน้าตา
จื้อหน้าตาคันเห็นนี่จื้อเนาะ
โดย
คันเห็นหน้านี่จื้อชื่อเพิ่นบ่
จื่อ
แล้วเห็นบ่ตอนนี้
เห็น
อย่าให้อดบ่ได้เด้อแอนเด้ออย่าให้ค่อยอดบ่ได้เด้อ
อ่า อืมอืม
อ๋อจ้ะ
ถามมันไหม
โอ้บ่ได้เด้ออะ
ถาม
เมื่อกินข้าวปลาได้เขาอยากเข้าได้ได้นี่
มื้อนี้เลือดค่อยออก
กินแล้วข้าวเที่ยงเจ้าน่ะ
ยัง
บ่มีอาหารบ่
โดย
แต่มึกทั่วเช้านี้เบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
โอ้
ว่าดอกสิจงไว้กินตำบักทั่วตอนเที่ยงเนาะ
อ้าว
มันบ่แม่นปิ้งซีนเนาะ
มันบ่แม่นอันเล่มะเขือ
อืมแกงหน่อไม้ยังว่าเนาะยังจงได้
เออ
นี่แหละ
มันโอ้ได้จงตำบักถั่วเด้อ
ยินดีน้ำน้องหลานยินดีดีน้ำที่ได้เข่าเนาะ
ได้เข้าหนึ่งกระสอบบ่
แม่นะครับนึกก็ชอบ
เบาแอนบ่เอามาให้เบาแอน
แม่นแหละ
แม่นก็บ่จ้อย
โอ้กระเบาจอย Channel
อ่าเพื่อจะได้เข้าบ่ได้ง่ายเลยเนาะ
อืมจะมาป่นแต่ลงแค่ไหน
โดย
นั่นล่ะหางแตนคุดลงมาใส่คอเสื้อจันแอนได้ชื่อว่านั่นใด
โอ้ยอย่าไปเว้านอกเรื่องนะครับที่สัมภาษณ์นี่เนาะ
โดย
เจ้าก็มีห้อยยิ้มเด้จุมอ้ายมาจอ
แม่นไอ้ชุมอ้ายก็พอบ่ให้เจ้าเหงาก็ดอก
จุมอ้าย อย่าให้เฮาอดบ่ได้เด้อจอย
อ่าเบิกสินั่งลมกับน้อง
อืม
เอ๊ะ
นั่งพูดนั่งคุย
แม่นนั่ง
คำว่าล้มมันคนละความหมาย
เอาแล้วอ้ายนี่ เว้าไปแล้ว
โอ้ย
เอาเร็ว
เออ น้องอัน
อืม
ลูกบ่ได้นอนกลางเว้นบ่เจ้า ฮะ
นอน
ฮะ
นอน
นอนอยู่
โดย
กลางเว้นนี่เพิ่นบ่กินนมบ่ลูกเจ้า
กิน
มื้อละจักเวลา
สี่ห้า
สี่หาเวลาแล้วเข้าได้เจ้าบ่ได้ป้อนบ่
ป้อน
ป้อนก็
ป้อน กินข้าวจี่เพราะว่าบ่มีแนวกิน
ป้อนก็
ที่ข้าวป้อนบ่บ่เด้อ
ย่ำป้อนนะบ่
บ่ จี่แล้วก็ให้กินเอง
โอ้ มันก็แข็งแล้วเนาะผู้ใหญ่ยังกินยากของเว้าเนี่ย
บอกบดข้าวแข็งแล้วว่าวัดเว้าไปข้าวแข็งไว้แท้
อ้าวจี้มันก็แข็งแล้วเนาะน้องใหม่
โดย
อืมพอกินได้กว่าขนมนะ
เอ้า
ขนมไผอะนะบ่แอนบ่ซื้อมา
แม่นแหละ
โดย
นี่ได้
ซื้อมาแล้วยัดแต่ทงไผทงมันเลยเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องไปให้น้องเพิ่นเด้อกันที่กินแต่ของน้องเพิ่น
บ่ ซื้อมาตอนน้องแล้วพอกิน
จัง
อืมอ่ะส่งมาหน่อย
โดย
บัดชามก้อนได้ไหมนี่ได้
หืม
บ่ได้ชื่อเอาเองนึกของไปของมัน
จักหน่อยเพิ่นน้องเพิ่นว่าว่าอย่าให้ข่อยอดบ่ได้เด้อ
เอา เอาเอาเอา
ปูนได้ใส่ไว้เจ้านี่
ดีใจน้ำได้ข้าวสารมานี่เนาะ
แม่นคืออ้ายอั่นมาได้คลิปก็เห็นน้องได้อั่นข้าวสารนี่ก็กินได้ถึงเติบแล้วก็ดีใจนำหาเงินได้ก็ไว้ซื้อแนวอื่นเนาะ
โดย
บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วบัดนี้
โดย
มื้อนั้นนั่นพระอาจารย์เพิ่นก็เอามาให้ชอบหนึงเนาะ
โดย
หมดแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กิน
ฮะ
อ่าดิ
แสดงว่าช่องสอบได้ไหมเนี่ยเนาะ
อืม
ไม่รายเดือนได้บัดเนี่ย
ได้บ่สองเดือนสองชอบนี่น้องใหม่
ก็สิเกือบสองเดือน
อืม
เพราะว่าหลายคนอยู่แต่ว่ามีแต่เด็กน้อยเนาะ
โดย
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ได้แต่ข้าวนั่นบ่บ่แอนมันนี่หรือมันหยังแน่
นมพร้อม
นมหยังอะน่ะเล็กตัวเย็นบ่
นี่ตัวเย็น
แล้วก็ยังอีก
อืม
มาม่า
นมจักกระกระป๋องอะน่ะหนึ่งหนึ่ง
แพ็คหนึ่งบ่
หนึ่งแพ็คบ่
เป็นกล่อง
หนึ่งกล่อง
อืม
โอ
อ้าวกินบ่เบิดบ่จ้อย
้ ดีใจแล้วสะเนาะน้องเพิ่นก็จะได้เปลี่ยนนมแน่โอ้ถ้าเปลี่ยนมันกินเล็กตัวเย็นเธอน้องเพิ่นติดเล็กตัวเย็นสิบ่ลำบากไปบ่
แม่น
มันแพงเนาะ
อืม เจ้าต้องถอกนมเล็กตัวเย็นนะใส่ถ้วยน้องไม้
ผสมบ่ จ้ำบ่
ละจ้ำคำเข่าละจ้ำให้ลูกเจ้ากิน
บ่เคยจัก
บ่
มันแม่นแนวบ่
เทื่อ
โยแซ่บได้เนาะบ่าวโอลิ
มันเนาะ
มัน
มันเลยไม่นมเลย
เด็กน้อยเขามักกินแบบนะกินอีกแน่ขนมนะ
โอ้โห
บ่รีอดบ่ได้ครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์
นะปล่อยให้เบาแอนถามเลยมีอย่างอยากถามบ้างเลย
บ่บ่จ่อยพี่นะบ่จ่อยจักหย่างห่วนอยู่ โอ้ย
ค่อยยื้อแขนมาได้แล้วบอกแอนครับเขามาเห็นน้องเพิ่นมีรอยยิ้มเขาก็เริ่มดีใจน้ำเนาะแต่เก่าละเศร้า
บ่อยาก
เอากินแน่เจ้าก็ได้ พอคอบ่แห้งก็เนาะซื้อเข้ามาแล้วบอกแอนถามกินอยู่หั่นขนมกันเนาะ
ถามหน่อย
เออ
ข้อยอยากกินข้าวแล้วได
ฮะเจ้าน่าจะกินข้าวละกินขนมก่อน
ฉันอยากได้สอง ไปช่างอะไรวะน้องมันก็กินจากกันกินคนเดียว
ถามเด้อ
เจ้าเฮ็ดไปช่าง
แม่น
นั่นน่ะ
อ่าพี่น้องเนาะก็ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึงก็คือหมู่คู่หยอกกันโทษพี่น้องเบาลีกเลยให้หัวกินนี่เนาะได้เข้ากระสอบหนึ่งก็ถือว่าเพื่อที่หาเงินซื้อได้แอลมันหกเจ็ดแปดแสนแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืมเจ้ากินขน
หกแสนห้า
กินขนมบ่
โดยเนาะ
เอาน้องเพิ่นกินขนมพี่น้อง
ให้แก้ให้นะ
แกกินเองเนาะ
บ่บอส
โดย แค่กินเอง
ว่าสิบ่หยอกก็ยังหยอกคือเก่า <laughs> งอนยอดอยู่ ถามเป็นการเป็นงานเป็นผู้ใหญ่ทางใดน้องหล่ะรู้จักอยู่บ่
อือ
เป็นผู้ใหญ่ทางใดชื่อเขาหั่นทางฝั่งไทยบ่
ทางฝั่งไทย
โอ้เพิ่นบ่ถิ่มคนลาวเนาะเพิ่นใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องไม้นี่เที่ยวถ่ายดูอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ายอดวิวค่อนข้างจะบ่ขึ้นแล้วเลยเห็นในการช่วยเหลือนี่มันมีน้อย
มันบ่ดันฟีดเนาะ
ด้วยเพราะ
มันคนบ่เฮ็ดหลายเอาง่ายๆก็ได้
แม่นเขาก็อยากช่วยเต็มที่อยู่เนาะ
นี่ยัง
แม่นแม่น
การยอดวิวขึ้นนะพี่น้องเอ้ยทุกข์หรือว่าบ่ทุกข์ก็แม่นมีผู้ช่วยบอกลิว่ากล้าการันตีเลย
แม่นแต่บ่
แม่น
แม่น
ยอดวิวบ่แอนขึ้นบ่ฮอดพันได้ยังมีคนซอย
ยังว่าเจ้าบัดดิวก็เพิ่นไว้แล้วเนาะเพิ่นอยากให้มาถ่ายอันนั่นหรือเพราะว่าก่อนที่มีคนซอยนี่ก็ต้องมียอดวิวก่อนเป็นช่างจังว่าชั้นพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นก็จังสิได้เบิ่งเห็นตัวถึงหั้นนะ
แม่น
คันสมมุติว่าเฮาถ่ายลง10 20วิวนี่ เบิ่งเองไผเห็น เอ้า
มีแต่บ่จ่อยเบิ่งเนาะ
แม่น
กับบ่บอดเนาะอืมหรือว่าบ่จ่อยเป็นผู้ใหญ่บ่
อืม
อิหยัง
อย่าให้อดบ่ได้เด้อจอย
บ่บอสเด้เป็นพยาน
เดี๋ยวเว่าหยอกกันหลายจุเจ้าก็ได้
น้องมาแล้วหัว
กับเบาแอน
จริงจังนะกว่าถ่ายคลิปนะ
ไปนั่งเถียงลายจะบ่ใช้โทรศัพท์รุ่นใดเบิ่งไงเบิ่งหน่อย
เออ
เออ
นอกเรื่องก็มีบ้านนี่
Oppo แม่นบ่ Oppo บ่ดีโทรศัพท์น้องเพิ่นโอ้ Oppo เคยซื้อแล้วบ่ลีเคยซื้อเทื่อหนึงแต่โทรศัพท์แบบนี้
บ่ได้ชื่อให้น้องบ่เนี่ย
เออแม่นบ่ลีเคยซื้อ เคย
อืม
เคยซื้อ
อันตัวชักเบื้องนี้นะบ่ลิชื่อไหมน้องฮะ
บ่ลีบ่ได้ซื้อให้น้อง
โอ้ยพระเจ้าก็จริงจังแน่นี่นี่นี่เห็นพระเจ้าเฮ็ดแบบนะ
เอออ่ะจะเบาลีสิเอาเฟซอืมให้ให้เจ้าเลย
เอ้ย
นี่
เนาะ
เฟซน้องเพิ่น
อืม
เอาแล้วไปเยื่องเอา
ได้มีผู้ทักมาเนาะ
อ่าถ้า FC ท่านใดที่ว่าอยากทักกันอยากสุคุยกับน้องแล้วก็คุยกับน้องนี่เพื่ออยาก
ช่วยเหลือ
ถาม ถามน้องข้อมูล
เป็น
อืม
ก็
จังไดเนาะ
แม่นตินี่นะเฟซน้องอลีพี่น้องเนาะบ่แม่นได้ว่าเบาอลีเปิดใจน้องเพิ่นนี่นะแปลว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าต้องการเฟซน้องเพิ่น
กินเลี้ยวแท้ขนมมันนะ
อยากคุยโดยตรงโดยที่บ่ผ่านทีมงานหั้นนะก็คุยได้พี่น้องคุยได้แบบ
แม่
ถามชุกดิบเพิ่นหั้นนะ
อืม
บอกเลยเห็นหยังอะน่ะ
ฮ่าน
เปิดเพลงบอกรีเปิดเพลง
ฮ่าน อ๋อ
น้องหมายรู้จักชื่อเบิดกูคนหรือบ่พวกมานี่
รู้จักแต่บ่ค่อยจื่อ
บ่จื้อเนาะ
โดย เพราะว่ามันหลายคน
เอ้านี่นี่ปูนี่ตัวนี้นี่
อ่า
บ่เจอ
จ่อย
เฮ้
เอาเลยผู้นี้ดิ
ยแต่เด้
มาคนนี้ได้จ้ะ
บ่จื้อเนาะ
บ่บอส
อ้าว คนบ่หล่อ
อันนี้ได้จ้ะ
จื้อไอ้บ่
โอเล่
เบาโอลี่
อันนี้ได้จ้ะ
อืม
คิดบ่ออก
อืม
คิดว่า
ข่าวเบิ่งในไลน์อะ
บอกเอ็น
เจ้าลายแล้วบ่
แม่นแหล้วข้อยเอาแล้วเข้ามาแล้วข้อยเอาแล้วเด้
เจ้าละลาเอาลาเจ้าบ่
อย่าให้อดบ่ได้เด้อแอน
เอาโทรศัพท์น้อง
อืม
นะ
เอาลายโทรศัพท์น้องเพิ่นวุน
อืม
อันนี้โทรศัพท์เจ้าบ่
อืม
โดย
อืม
เจ้าก็บ่ใส่เคส
ลายลาย
บ่มี
เจ้าชื่อเท่าไหร่นี่
ลายโทรศัพท์น้อง
อืมจังไรเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นเอาให้
ล้านปลาย
ฮะ
นี่
ซื้อโดนแล้ว
ชื่อเท่าไหร่นะ
ล้านปลาย
อ๋อล้านปลายชื่อเท่าไหร่
ล้านปลายบาท
โทรศัพท์ Oppo แบบนี้น่ะ เคยเบาลี่เคยใส่อยู่ มันมันมันสิเป็น
เด้บ่เวียงมา
มันสิเป็นแบบ มันบ่ค่อยแพงกว่าใดเนาะ
โดย
ถ่ายรูปแจ้งบ่
แจ้ง
มึงอาจจะถ่ายลองเบิ่งเด้อ
เข้ามาทักทายกันเลยนะโคกดีเลยนะ
เอาเด้มาถ่ายลองเบิ่งลองโทรศัพท์น้องเพิ่นพี่น้องเนาะไว้ตรงนี้อื่นนะ
เจ้าถ่ายคลิปบ่เลยเจ้าเบิ่งเขาทำน้องเพิ่นนี่
น้องเพิ่นมักเล่นเกมได้นี่
โอ้เลือดบ่ได้ชีพเป็นเฮ็ดนาทีได้น่ะ โอ้
เอ้า
อืม
คือมีรูปนักเรียนพร้อมนี่
แล้วเจ้า
บ่ โทรศัพท์โดนแล้ว โทรศัพท์หาก็เอามาใช้ ซื้อบ่ทันได้ใช้
อืม
ซื้อแต่โดน
อื
แมันบ่
ม
โดย
บ่ลิล่วงข้อมูลความลับน้องเพิ่นอื้อ
บ่ดีแฮงเด้เบิ่งบ่ได้แสดง
เปลี่ยนบ่โทรศัพท์อ้ายนี่โทรศัพท์อ้ายให้งามกว่าเลยอืมเนี่ยของอ้ายสามโก
เด้เนาะพี่น้องอ้างโทรศัพท์
เด่นของอ้ายมันหูเสียบมันเป็นหูกลมเด้ของแท้เลยของอ้ายยิ้ม
มันสิเป็นคลิปอยู่บ่เนาะพี่น้อง
ก็เป็นคลิปแล้ว ถ่ายคลิปอืมมีหนึ่ง
บ่คลิปนี้ก็เนาะ
คลิปเฮฮาเนาะ
แม่น
บ่แม่นถึงขั้นนี้ฮะถามข่าวน้องเพิ่น
อืม อืม
บาโนหัวม่วนพระทันชะ
เว้า
มายินดีน้ำน้องเพิ่นได้เข้าหนึ่งสอบ
อืม สามเดือนแล้วได้เปล่าวันนี้แน่
มาได้เลยบ่แล้วเราต้องให้ให้เครดิตให้เครดิตเพิ่นเนาะผู้
น้องจนหัว บ่ให้
แม่น
เพิ่น
น้องเหงาเนาะเห็นบ่เฮาก็มาน้องเพิ่นยิ้มเด้นี่ถ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวนี่เจ้าเหงาบ่น้องล่ะ
อืม
เหงา
อยู่กับบ่จ่อยน้องเพิ่นแฮ่งอารมณ์ดี
นั่นเด้ แม่นบ่
ว้า
เจ้าอารมณ์ดีบ่อยู่กับบ่จอย
แล้วหัวขวาง
เนาะหัวคันบ่
อ่าหัวขวัญบ่จ้อย
ข้อยคืออารมณ์เสียแท้ซะ
เลา เลาเว้าให้หัว
อ่าบ่จ่อยว่าเป็นได
เออ แล้วเว้าให้เจ้าหัวบ่
โดย
เออ
แล้วเว้าแบบใดน้องล่ะ
เจ้ามักคนเว่าไปนั่นบ่
เว้าไปเรื่อยเนาะคนเฮานี่ก็ได้โอ้ยตาย
เป็นซิวใส่คนหูนี่โอ้
เออบ่จ้อยนี่มักเว้าให้คนหัวเนาะ
แม่น
แล้วเว้าไปได้นะเล่าให้ฟังเลยก็
บ่จักติเนาะ
ว่าไงน้องเอาผมด้วย
บ่จื่อ
โอ
บ่เจอ้
แม่นบ่ว่าบ่จื้อ
ข้อยได้ยินเราถามทำอิฐว่า
คน คนบัดหมู่จื้อแต่เบ้าจ้อย
บ่เลย
อ้ายคือเข้ามาคุมื้อเจ้าบ่ได้เจออีหลีแหละ
บ่าวมอดชื่ออะไรนะ
มามัด
บ่นะอย่าบอกนะ
อ่ะบ่บอก
เฮ็ดชำเราบ่จื้อ
อืม
เราบ่ได้จื้อ
ขนาด
แล้วบ่ได้จื้อ
จื้อแต่เบ้าจ้อย
ขนาดบ่จ้อยบ่ได้บอกยังจื้อ
เพราะว่า มันหลายคนก็เลยบ่ค่อยจื่อ
อืม
คนบ่สำคัญเจ้าบ่จำเป็นต้องจำ
เออ
อ๋อซื้อขนมมาให้น้องกินบ่ได้นี่
เอ้าเอ้า แล้วจึงชื่อใหม่เด้อน้องหลายเด้อ
โดย
เอาเอาเอาบ่เอาเอาน้องอะ
อย่าให้น้อง
เอาเอาคนละก่อนก็ไม่
บ่ย้านให้เอาคืนอีก
เออไอ้บอกคือเนาะบัดนี้คือว่าให้เลย
เฮ็ดจังนี่น้องพี่น้อง
เฮ็ดไปจังน่ะไปใจไปกวนเนาะ
อืม บิดใช่เพียงที่แจกขนมอืม
จำลิง
โดยขอบใจ
อืม
นี่เพิ่นจึงเอิ้นว่าคนมีน้ำใจแท้
อืมแม่ว่ายังไง
แม่นสิมาแล้วพ่อกินเอง
อืม
ระวังเด้อระวังไหลรุดเด้อ
อืม
น้องน้องไม้กินน้องไม้แล้วกินเป็นบ่ขนม
ยังอยู่
ยังกินบ่เป็นอยู่
ยังอมอยู่
โอ้แสดงว่าเรามักอมกระนมนี่
ว้าวบ้า
เอ้าคนมักอมขนมเนาะ
นั่งคอยกับองค์เพื่อน
เออ
มึงยังอย่า
เอาวันนี้แล้วเรียกกิน
เอาไปเถอะพี่
เนาะไอ้น้องบนหัวพี่น้องเนาะ
เหมือนกันแลม
อืม
ขนมขนมมันแปลว่าขนมกระแลมขนมปังก็มีดอกเลยเนาะ
โดยมี
เคยกินบ่
มี
ก็ย่อมบ่น้องไม้ผมเจ้าเริ่มเป็นชีอันนี้
จะไปจับเบิ่งดู
ยอมแต่โดน
เดี๋ยวไปจับผมน้องในบาปเลย
บาปเวน
อืม บาปได้จับหัวพ่อใหญ่
บ่จ้อยทั้งชุงเรื่องเนาะ
อืม
ถึงมือกายบ่ได้เลย
จะลืมนี่ได้คอยไปไปโอ้เจ้า
เจ้าเคยฟังเพลงวะเพลงอย่างจะมักฟัง
เคย เพลง
สารวันเตียลงบ่
บ่ ส่วนหลายจะเป็นเพลงฝรั่งแต่ว่าบ่เข้าใจแต่ว่า
โอ
ปอด
ฟัง
้
บ่อินเทน
อืม
ฝรั่งเลยนะลองช่วยฟังเนาะ
บ่เป็น
เอาเลย
ฟังซื่อซื่อแบบ
ใช่กับฟังด้วยกันพลัง
เสียงเสียงม่วน
แหล่ลำซีเคยฟังแหล่ลำซีบ่
ข้อยให้มักเพลงคำมอด
ฮะ
เพลงคำมอด
เดอะเดียงด่างบ่
วิ่งว่าว
มาเห็นแล้วแบบว่า
เอ้ยจะละลีเนาะพอพูด
คลิปแบบนี้เนี่ยคันข่อยเป็นผู้ใหญ่ข่อยสินำมันด่าเบิด
ดาวดาวเป็นบ่
โห
อืม
ตอนนี้ฮะนี่คลิปนี่เขามาแสดงความยินดีกับน้องได้เข่าหนึ่งชอบจัดหนัก
อืม กับเพลงน้องจื้นน่ะเด้
หึ
เพลงอันเอื้อยจื้นน่ะเด้
เพลงหยัง
อีจัง
เจ้าอดหัวบ่ได้เหรอทำไม
โดย
เจ้าเห็นหน้าเขาแล้วอดหัวบ่ได้บ่
โดย
หน้าแต่ลูก
มันแนวสมควรเนาะ
และต่อไปข้อยสิถ่ายคลิปบ่ได้
เป็นหยัง
คอยบ่เอาในคลิปหนึ่งไล่ไล่สาระโคตร
แล้วยังหัว
อืม
ไล่สาระอย่าง
น้องจนสิถ่ายคลิปบ่ได้เห็นหน้าเจ้านะบ่แอน
เอาน้องละเอาไม้ให้หน่อยโทษสุดท้ายมาในคลิปเดียวนี่แหละ
อย่า อย่าให้อดบ่ได้เด้อเอ็น เอานี่กระดมเป็นอย่าง
ฮะ
กินเบิดเลย
นะเฮาก็ดีใจเห็นน้องยิ้มแบบนี้เนาะเบาลิ
แม่นถือว่าได้จัดหนักให้น้องมานี่ห้าสิบโล
สามเดือนได้ป่าวเนี่ย
เอาน้องทำมาแสดงความยินดีจัดหนักไปแบกเด้อบ่แอนแอนเด้อไปแบกเงินขึ้นให้น้องเพิ่นเด้อ
บอยเจ็บหลัง
เจ้าแบกขึ้นเฮือนเองได้บ่น้องไม้
บ่
ต้องให้ไผแบก
ห้ามบ่ ห้ามกับน้องบ่
ห้ามกับน้อง
อ๋อ ยันงัวมากินแล้วปลาไว้ในเตียง
ง่วนให้กินข้าว
เอ้าแต่มันกินยังไง
งัวบ้านก่อนกินข้าวไง
บ่าวจ้อยบ่าวจ้อยมาพี่
โอ้ อย่าเอิ้นแล้วบ่จอยนะ
เขาก็ยังลึงเนาะ
มา มาเว้าให้น้องหัวชื่อเนาะ
เมื่อก่อนเด้อไปกินข้าวก่อนเด้อ
เดี๋ยวพาอะไรคนที่เลี้ยงปฏิไป
อืม
เนื้อใบหนึงเงินนี่
เออพอดีนะฮะเรามอม
ขู่มันเอามาจะให้ใบสิพันคืนฮะ
มาหน่อยก็ให้เจ้าสิพันจ้ะ
จะเอาใบสิพันคืน
เอามาเอามา
เนี่ยเดี๋ยวจอกแต่กันพวกเนี่ยนะ <laughs> เอาบ่มีนี่บ่ได้มีหยังดอกชุมอ้ายบ่ได้มีสาระดอกมันนี่นะมือมีสาระก็มีบ่มีสาระก็มี มีแต่ว่า FC ผู้บ่มักสาระก็มีเด้ FC เนาะ
บ่ FC กับบางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าอันนี้อ่าเฮาหยอกพอได้หัว
เอามาหยอกน้อง พอเรายิ้ม
พอบ่ให้น้องเรา
มาถ่ายเบื้องหลังค่อยได้ เนี่ยพี่น้อง
นี่นะบอก น้องกินหยังนะขนมสองก้อนทีเดียวเลยบ่
โดย
ปอ
จะดูดกินบ่
โดย
อมแล้วจะดูดกินบ่
โดย
อืมเราอมแล้วดูดกิน
เว้าอีก
เอาขนม เนาะ
เออ
อมแล้วก็ดูดกินแล้วขนม
เชื่อว่า FC เห็นรอยยิ้มน้องแล้วก็ดีใจคือเฮานี่เนาะ
อ่า
อ่า
ครับบุ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยการถ่ายคลิปก็มีคลิปจริงจังและคลิปเล่นไปเนาะหลายอันหลายแนวผสมประสานกันพี่น้องเอ้ย
จอยจอยอยากขนมแห้งเนี่ย เอาขึ้นขึ้นเครื่องหัวเอาจิกคมให้
น้องน้องไม้
โดย
มานี่นะมีหลายคนแล้วบ่เขามาถ่ายเจ้า
บ้าวหยังนี่เอาบ้าวหยังนี่
ข้อยสิบ่จื่ออีกแล้ว
บ่จื้ออีกแล้ว
บ่เจออีกแล้ว
บ้าวเอาผู้นี้เด้เอาผู้นี้เด้เอาขายแม็กรถชุดผู้นี้ขาย
แล้วก็บ่เจออีกแล้ว
บ่ไปนั่นน่ะ
บ่เจอเนาะ
เอา
มันมานำกันบอกหลายคนจริงคนเดียวนี่
บ่เจอ
เออ
ข้อยบ่จื่อเบิดแล้ว
บ่นะผู้นี้นะนี่นี่นี่ผู้นี้ผู้นี้
ผู้นั้นก็บ่จื่อแล้ว
บ่เชื่อดอกเนาะ
บ่เชื่อเจ้าต้องจื้อ
เราบ่เจอคือกันนะวะ
เออบ่เชื่อดอกคันบ่จื้อบ่จ้อยนี่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่แล้วมื้อนี้บ่ค่ำนะบ่จื้อ
เพราะว่าชื่อเลาง่าย
ว่าเอาว่าบ้าวหยังนี่เอา
ง่ายบ่
บ่จือเนาะอันนี้ก็ชื่อง่ายคือกันนี่
ง่ายเอ้ยเราบ่ได้จื้อข่อยได้
บ่จือในไหน
เออบ่จ้อยหาเข้ามามันนี่แล้วจื้อแหละข่อยเที่ยวเข้ามาหาก็ 50เทื่อ
คน คนมีเอกลักษณ์เลย
มันมีเอกลักษณ์ก็จ้อยเนาะ
น้องคนหล่อ
เจ้าจื้อแบบใดจื้อจื้อแบบใดก็มี
จื้อของความหล่อบ่
มัน
มันน้องใหม่ มันมีเหตุใดเจ้าจังจำจดจำจื้อเพิ่นได้ถ้าบ่จ้อยนี่เอ้า
โดย บ่ ชื่อเลาง่าย
ง่ายเลยอันนั้นจื้อบ่
โดย
อื
ชื่อคนนี้ยากวะ
ม
โดย ง่าย
นั่นเด้
ยากปออด
น้องหมวยข่อยชื่อข่อยชื่อให้เจ้าไม่เป็นน้องหมวยบอกน้องไม้นี่ข่อยบ่บ่เป็นเอิ้น
ใส่ตัววอแทนสระอาบ่
อืมน้องหมวย เพราะว่าเจ้ากับมวยอยู่แล้วดิเนาะ
เจ้าอ่านหนังสือได้บ่น้องใหม่
ได้
เออ
เราพังเพลงพลังที่อ่านหนังสือบ่ได้ เจ้าเก่งกว่าดอกเจ้า
ฟัง ฟังซื่อซื่อแต่ว่าบ่รู้ มันเสียงเซฟมันม่วน
โอ้พังเพียงเสพ
เออฟังเสียงเสพซื่อๆ
เสียงเซฟ
เบาเอ็นกับพังกันเพลงพลัง
เนาะ
นะแล้วเมื่อบักมักเบิ่งหนังพลังเบาเอ็น แต่บ่เบิ่งได้ใน YouTube ก็ได้หาเบิ่งตามเว็บตามหยังได้บ่เอ็น
Google Google
บ่เอ็นเบิ่งหนังใน Google บ่
แม่น
ตัวเติมเนาะ
มันมีหลายแบบใดหนังก็ได้
ฮะ
หนังก็ได้นางบอกจับ
เอ๊ะ
นางทิ้งนางจับพนมนี่
โอ
โอ
โอ้
้
เอ้ย
ที่ว่าเพิ่นว่าว่าช้างกูอยู่ไหน
้
เออ
นั่งตีกันบ่
เอาคลิปนี้เนาะเบาลิจบคลิปดีกว่าเนาะ
โดย
อ่าก็ถือว่ายินดีนำน้องเด้อมื้อนี้มีบ่าวแอนมาจัดนางให้50โลเด้อ
ถือว่า
โดย
นี่แต่ว่าในได้น้องก็ต้องสู้ต่อไปแหละชุมอ้ายก็มาหยอกเจ้าให้ให้รอยยิ้มมีเจ้ามีรอยยิ้มชุมอ้ายก็ม่วนนะ
แมน แมน ให้มีความ
สุขเนาะ
หัวเราะเนาะมีความสุข
อืมเอา
ไว้ก็นั่งเหงา
ก่อนสิจบคลิปนี้อ้ายขอถามคำถามเดียวเบ้ายังอันนี่นี่นะพูดนี่เบ้ายัง
ข้อยบ่จื่อแล้ว
เออเว้าลีเว้าลีกันกันจื้อได้นี่ต้องมีความจื้อได้เนาะ
อ่า
ว่าได้เบ้ายังนี่เนาะ
จ่อย
อันเด
เรายังแค่นี้นะ
เอาบ่พอพอพอจังใดก็อยู่ดีมีแห้งดอกแหละเอาสบายดีกล้องให้ก่อน
พอบ่ต้องพอ สวัสด
เอ้ยสบายีดี
โอ้ย
โอเค พี่น้องเนาะ.